ครับก็ตอนนี้ทางพิพิธภัณฑ์สามัญชนนะครับ เราได้รับการบริจาคของชิ้นใหม่จากทางจุฬานะครับ เดี๋ยวจะให้น้องที่เป็นคนจัดงานแนะนำครับ อันนี้เราเห็นรูปเป็นคนนะครับ เป็นกระดาษรูปคนนะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรจากในงานไหนยังไงครับตัวนี้
อันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของนิทรรศการในงานรำลึก 90 ปีชาตกาลจิตร ภูมิศักดิ์นะครับ ก็คือสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์และก็คณะกรรมการนิสิตอักษรศาสตร์จุฬาได้ร่วมกันจัดขึ้นเมื่อที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับปี 2563 ครับ
ครับ
ก็
อันนี้เป็นอะไรฮะไอหุ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันมีการเขียนคำต่างๆแหละ ต่อต้านเผด็จการชาวพุทธ
ก็จริงๆนะครับเป็นเงา
ความเห็นต่าง คนไทยคือเพื่อนนักคิดอะไรเหล่านี้นะครับนิสิตอะไรวะเนี่ยลูกชายสารณียกรอะไรอย่างนี้ไอหุ่นตรงนี้ทำไมเราต้องทำเป็นหุ่นแบบนี้ขึ้นมาครับ
จริงๆแล้วนะฮะก็ อันนี้ก็จะเชื่อมโยง กับภาพบนนิทรรศการด้วยอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็คือจะสะท้อนเหตุการณ์ที่จิตร ภูมิศักดิ์นะครับเคยถูกโยนกบเมื่อ 67 ปีที่แล้วตรง
อ่า
หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับก็ จิตร ภูมิศักดิ์ในสมัยนั้นนะครับก็เพียงแค่ มีความต้องการเปลี่ยนเนื้อหาบางอย่างในหนังสือประจำปีของจุฬานะฮะ
ครับ
แล้วก็ใส่บทความที่มันสะท้อนสังคมในสมัยนั้นด้วยซึ่งก็ค่อนข้างพาดพิงเกี่ยวกับการที่การเอารัดเอาเปรียบจากชนชั้นสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ไม่ยอมรับมากในสมัยนั้น
อืม
ก็ ทำให้จิตร ภูมิศักดิ์เนี่ยถูก สร้างตั้งศาลเตี้ยแล้วก็โยนบกที่ หอประชุมจุฬาเมื่อ 67 ปีที่แล้ว
โยนบกก็คือว่าจับตัวแล้วก็โยนลงมาจากที่สูง
ใช่
ใช่ไหมฮะโอ้แม่งโคตรเถื่อนเลยโอเคอันนี้ก็คือเราจำลองนี่ก็คือเป็นหุ่นของจิตสภาพที่นอนแอกอยู่กับพื้นหลังถูกจับโยนอารมณ์ประมาณนั้นใช่ไหมครับแล้ว มีคำถามฮะคือจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยเอาเข้าจริงก็คือเป็นคนในอดีต60-70 ปีก่อนแล้วถูกไหมซึ่งก็เลยสงสัยว่าเอ้ยทำไมเรายังต้องมารื้อฟื้นพูดเรื่องจิตพอดีมันมีคนที่เขาชอบพูดว่าเอ้ย เด็กๆที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยอยากจะรื้อโครงสร้างสังคมไทยรื้อสิ่งดีงามทั้งหลายที่เรามี ก็จะ มีการวิธีคิดกันแบบนี้ว่าพวกคุณเนี่ยมาเพื่อรื้อสร้างเพื่อรื้อทำลายของเก่าแต่ว่าเราเห็นปรากฏการณ์เนี่ยเอาไปดึงคนเก่าๆในประวัติศาสตร์มาพูดเนี่ยเป็นเพราะอะไร
จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วในจุฬาของเราเนี่ยก็มีบุคคลหลายคนมากเลยที่มีความรู้ความสามารถรวมถึงได้ต่อสู้ประชาธิปไตยด้วยในสมัยก่อนแต่ก็ไม่ได้ถูกกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ของจุฬาเราเลยจิตร
อืม
ภูมิศักดิ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับที่มีความโดดเด่นทางด้านวิชาการด้านการเขียนแล้วก็เป็นผู้ที่ร่วมต่อสู้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเราก็ได้รับยกจิตร ภูมิศักดิ์นี้ขึ้นมาด้วย
อืมครับ
แล้วก็ที่บอกว่าเด็กคนรุ่นใหม่ทำลายเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วคนรุ่นใหม่ไม่ได้ทำลายสิ่งเก่าๆนะครับแต่คนรุ่นใหม่แค่ทำลายสิ่งที่มันเป็นมรดก ที่ว่ามันเกาะกินเฉพาะแค่บางกลุ่มมากกว่านะครับไม่ได้
อืม
represent ของ อดีตทั้งหมด
ก็คืออะไรที่มันดีเราก็จะมาอนุรักษ์เอามาต่อยอดส่วนอะไรที่มันไม่ดีเราก็ถึงจะไปเข้าไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงมันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
เข้าใจว่าแคมเปญนี้เนี่ย มีคนแชร์ภาพในโซเชียลว่ามีภาพศิษย์เก่าจุฬาสองคนที่อาจจะมีส่วนในการขับเคลื่อนเรื่องประชาธิปไตยก็คือคุณจิตรภูมิศักดิ์กับดรบุญสนองไปปรากฏอยู่ใน อาคารจามจุรีสแควร์ซึ่งมันเป็นพื้นที่การค้าอะไรเงี้ยอันนี้เกี่ยวกับงานนี้ด้วยไหมฮะ
ก็จิตรภูมิศักดิ์นะครับก็ทางคณะกรรมการจัดงานของเราเนี่ยก็ได้นำภาพ Happy Birthday จิตรภูมิศักดิ์นะครับไปแปะไว้ที่ศูนย์อาหารเลนทรีและกันครับจามจุรีสแควร์ก็คือเราก็อาจจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าตามสถานีไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็มีแบบว่าแปะป้าย Happy Birthday กับดาราต่างๆเนี่ยด้วยเช่นกันใช่ไหมครับแต่ว่าบุคคลสำคัญในจุฬาเราเองเนี่ยกลับไม่มีพื้นที่ตรงนั้นบ้างเลยทางโครงการก็เลยคิดว่าเราก็อยากจะนำให้สิ่งนี้มีพื้นที่ในตรงนั้นด้วยก็เลยไปติดต่อที่ศูนย์อาหารเลนทรีจามจุรีสแควร์ครับส่วนดร.บุญสนองบุญโยธยากับอีกคนนึงก็คือวิชิตชัยอมรกูลเนี่ยครับก็เป็นศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์ที่สโมสรนิสิตรัฐศาสตร์ก็ต้องการให้มีได้รับพื้นที่สื่อด้วยเช่นกันให้ทุกคนได้รู้ประวัติของบุคคลเหล่านั้นแล้วก็ได้รู้ถึงว่าทำไมเขาถึงสำคัญและเขาเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างใน
อ่าครับ
6 ตุลาที่ผ่านมา
ครับก็คือเอาไปที่จามจุรีสแควร์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือเป็นความพยายามที่จะเอาการเมืองเนี่ยไปสู่พื้นที่ที่คนปกติเขาใช้ชีวิตกันกินข้าวโดยสารรถไฟฟ้าอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับคือเราคิดว่าการเมืองก็เป็นสิ่งที่ในชีวิตประจำวันเหมือนกันว่าเราก็
อืมครับ
มันเป็นสิ่งที่ อยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดแต่เราแค่ไม่แค่มันไม่ได้ถูกพูดถึงแบบอย่างเปิดเผยมาก่อนซึ่งเราควรจะทำให้มันเป็นเรื่องปกติในปัจจุบัน
โอเคครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวค้างไว้แป๊บนะครับ